อาจารย์เสรีกลัวไหมว่าถ้าเกิดมีความปั่นป่วนขึ้นมา ผมได้มีโอกาสถามอาจารย์ชัยนันท์สมุทวณิชแล้วอาจารย์ชัยนันท์เนี่ยมีความเป็นห่วงอยู่อันหนึ่งก็คือว่า ถ้าเขาเอากองกำลังต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย ก็คือพูดง่ายๆก็คือกองกำลังของเขมรเอาเข้ามาในประเทศไทย กองกำลังของเขมรนี้เนี่ยจะใช้ความรุนแรงแบบที่ไม่ต้องดูดำดูดีเพราะว่าไม่ใช่บ้านเมืองของเขา
แล้วก็ไม่ใช่ประชาชนที่เป็นเพื่อนร่วมชาติเขาด้วย
เพราะฉะนั้นจะเสียหายอย่างไรเขาก็ไม่แคร์อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ชัยนันท์เป็นห่วง
พี่ก็กลัว
และในอดีตที่ผ่านมาฮุนเซนเคยเอากองกำลังของเวียดนามเข้าไปในกัมพูชาเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจมาแล้วและเที่ยวนี้ถ้าเกิดเหตุอย่างนั้นเราไม่กลัว
คือพี่มองอย่างนี้ว่าทำไมเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ชัยนันท์ห่วงอย่างถูกต้องหนึ่งโดยนิสัยของอดีตนายกบ้านเรา
อืม อืม
นะคะ อันที่สองโดยนิสัยของฮุนเซนที่เขากำลังคบกัน
อืม
อันที่สามโดยประวัติศาสตร์
อืม
ของทั้งสองคน
ครับ
เราไม่อยากจะกล่าวหาอะไรให้มันชัดเจนไปกว่านี้
อืม
เอาว่าโดยประวัติศาสตร์เนี่ยเรื่องของการใช้กองกำลังไปรุกรานในบ้านเมืองที่ไม่ใช่ของตนเนี่ยทั้งสองคนมีประวัติ
ฮุนเซนเคยเอาเวียดนามเข้าไปในกัมพูชาทักษิณเคยเอากองกำลังเข้าไปที่จะไปทำรัฐประหารในกัมพูชา
ได้ไงถึงบอกว่าโดยประวัติศาสตร์และโดยนิสัย
มันพอกันทั้งคู่
น่าเป็นห่วง
แต่ว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งการวิเคราะห์ของคุณบัญญัติบรรทัดฐาน บอกว่า เมื่อปลายปีที่แล้วประมาณปลายพฤศจิกาต้นธันวา ทีแรกเขาบอกว่าจะเกิดสงครามครั้งสุดท้ายมันจะปั่นป่วนกันมากมาย แต่แล้วเนี่ยพลเอกชวลิตยงใจยุทธกับพันตำรวจโททักษิณไปคบฮุนเซน ตกลงประชาชนจับได้ยอมรับไม่ได้ เพราะประชาชนยังส่วนใหญ่แล้วยังรักชาติรักแผ่นดิน
คือณเวลานี้เนี่ยคำว่าแดงแผ่วเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะตรงนี้เพราะคนไทยก็รักชาติรักแผ่นดิน ถ้าระหว่างคนไทยเราจะสู้กันเองเพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจเนี่ย คนก็เข้าใจเพราะเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจ
ครับ ครับ
แต่เมื่อเอาต่างชาติต่างภาษาเข้ามา และต่างชาติต่างภาษาเนี่ยเขาย่อมไม่คิดจะห่วงใยบ้านเมืองเราใครจะเป็นใครจะตายเขาก็ไม่รู้เศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นยังไงก็ไม่รู้บรรยากาศท่องเที่ยวจะเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้เขาไม่สนใจอยู่แล้วถูกไหมฮะเขาก็ทำตามสิ่งที่เขาอยากจะทำตามผลประโยชน์ที่เขาจะได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยมาก
ครับ ผมขอเปลี่ยนปมไปอีกปมหนึ่ง เป็นปมที่เกี่ยวข้องกับปราสาทพระวิหารและดินแดนใกล้ๆปราสาทพระวิหาร
อ่าฮะ
4.6 ตารางกิโลเมตร
อือฮึอือฮึ
อาจารย์เราไปดูกันว่าปมนั้นคืออะไร
ลองดูซิว่าตอนนี้เขาพูดกันไปถึงไหนแล้ว
ปัญหาเขตแดนในบริเวณปราสาทพระวิหารเขตติดต่อระหว่างไทยกับกัมพูชา แม้ยังไม่มีการจัดทำแผนที่เขตแดนที่ได้ข้อตกลงร่วมกันระหว่างสองประเทศชัดเจน แต่ในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปีพุทธศักราช 2447 ให้ยึดถือแนวสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตแดน ตามสนธิสัญญาดังกล่าวกำหนดให้มีคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสมีหน้าที่ปักปันสำรวจและเก็บข้อมูลแผนที่ให้เป็นไปตามสนธิสัญญา ฝ่ายประเทศฝรั่งเศสได้จัดทำแผนที่ขึ้นมาชุดหนึ่งในอัตราส่วน 1:200,000 ผลิตเสร็จเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2454 แต่แผนที่ดังกล่าวไม่เป็นไปตามแนวสันปันน้ำในพื้นที่จริง ทำให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตกัมพูชา ต่อมาพุทธศักราช 2497 ประเทศไทยโดยกรมแผนที่ทหารได้จัดทำแผนที่ขึ้นใช้งานโดยยึดถือแนวสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตแดน ซึ่งปรากฏว่าปราสาทพระวิหารอยู่ภายในเส้นเขตแดนของประเทศไทย อย่างไรก็ตามฝ่ายกัมพูชาได้นำคดีปราสาทพระวิหารขึ้นศาลโลก และในปีพุทธศักราช 2505 ศาลโลกได้พิพากษาโดยมีความเห็นว่า ปราสาทพระวิหารอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาให้ไทยถอนกำลังทหารและคืนวัตถุสิ่งของต่างๆให้ฝ่ายกัมพูชา ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2505 กำหนดเขตบริเวณปราสาทพระวิหารเป็นเนื้อที่ประมาณ1 ใน 4 ตารางกิโลเมตรเพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลโลก ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 2514 ประเทศไทยโดยกรมแผนที่ทหารได้จัดทำแผนที่ชุด L7017 ซึ่งยึดถือแนวสันปันน้ำเป็นหลัก และได้กันเขตบริเวณปราสาทพระวิหารไว้ตามมติคณะรัฐมนตรีพุทธศักราช 2505 เพื่อการปฏิบัติงานภายในแต่แผนที่ดังกล่าวสงวนสิทธิ์ในเรื่องเส้นเขตแดนไว้ว่าไม่ถือใช้อ้างอิงอย่างเป็นทางการ ปัญหาพื้นที่บริเวณปราสาทพระวิหารจึงเป็นฝ่ายที่กัมพูชาถือแนวเขตแดนตามแผนที่อัตราส่วน1:200,000 ที่จัดทำโดยประเทศฝรั่งเศสเมื่อปีพุทธศักราช 2454 แต่ประเทศไทยถือแนวสันปันน้ำมาโดยตลอด อันเป็นหลักแห่งหนังสือสัญญาระหว่างกรุงสยามกับกรุงฝรั่งเศสปีพุทธศักราช 2447 และแผนที่ชุด L7017 จึงมีพื้นที่ที่สื่อมวลชนเรียกว่าทับซ้อนในบริเวณดังกล่าวกับประเทศกัมพูชาประมาณ 4.6 ตารางกิโลเมตร ปีพุทธศักราช 2551 รัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชได้มีการละเมิดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกรณีที่เห็นชอบและลงนามในแถลงการร่วมไทยกัมพูชา สนับสนุนให้ประเทศกัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก โดยไม่ได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาตามมาตรา 190 วรรค 2 เป็นพฤติกรรมส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ส่งผลกระทบต่ออาณาเขตและความมั่นคงของประเทศไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนคนไทยได้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเพื่อดำเนินการไต่สวนและดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด กระทั่งวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2552 คณะกรรมการปปช.ได้วินิจฉัยชี้มูลความผิดของนักการเมืองในกรณีดังกล่าวประกอบด้วยนายสมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีและนายนพดลปัทมะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กรรมการปปช.ระบุว่า ตามแถลงการร่วมไทยกัมพูชาหรือ Joint Communique และแผนที่แนบท้ายสนับสนุนให้ประเทศกัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก เป็นข้อตกลงที่อาจมีผลผูกพันประเทศไทย และอาจทำลายน้ำหนักในการอ้างอิงเขตแดนที่ประเทศไทยยึดถือสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตแดนมาโดยตลอด กรณีนายนพดลปัทมะ คณะกรรมการปปช.วินิจฉัยชี้มูลความผิดบางตอนระบุว่าเมื่อพิจารณาถึงสถานะทางการเมืองของนายนพดลปัทมะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ผู้ถูกกล่าวหาที่ 12 ในฐานะเป็นบุคคล ที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ